สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็คงจะกังวลว่าเมื่อเราแก่ตัวไปเนี่ยจะไม่มีใครเลี้ยงดูหรือพึ่งพา ถึงจะมีลูกลูกก็มีครอบครัวและไม่อยากเป็นตัวถ่วงลูก ในปัจจุบันโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะ ในหลายๆประเทศเนี่ย ก็เริ่มเข้าสู่การเป็นสังคมของผู้สูงอายุ และเราคงจะพึ่งพาลูกหลานได้ตลอดไป เมื่อเราแก่ตัวลงทุกคนต้องเผชิญกับความแก่ชรา และเราจะทำอย่างไรเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น โดยไร้ความกังวลใช้ชีวิตอย่างไร้กังวลเรื่องของลูกๆ อะไรที่คุณพอจะช่วยได้ก็ให้ความช่วยเหลืออะไรที่อยู่นอกเหนือหรือลูกๆไม่ต้องการให้คุณช่วยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกังวล เดี๋ยวจะกลายเป็นทำดีไม่ได้ดี ทำให้ลูกๆรำคาญไปเสียอีก อะไรที่เป็นเรื่องของพวกเขานะคะ ก็อย่าเข้าไปก้าวก่าย คนเราแก่แล้วจัดการเรื่องของเราก็เพียงพอ ไม่ต้องไปยุ่งปัญหาของผู้อื่นค่ะ ยิ่งยุ่งมาก ยิ่งทำให้ตัวคุณเองลำบาก การใช้ชีวิตที่มีสีสันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีสีสันและมีชีวิตชีวาค่ะ ทำให้ชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงเพลง หากิจกรรมที่น่าสนใจ ฟังเพลงที่คุณชอบ เต้นรำนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแย่ ผ่อนคลายอารมณ์ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทิ้งปัญหาและความทุกข์ออกไปค่ะ ทำตัวเองให้มีความสุข และเป็นคนที่ใจกว้างนะคะ แก่แล้วก็ไม่ต้องเคร่งครัดกับตัวเองมากนัก เปิดใจให้กว้าง อยากกินอะไรก็กิน ระวังปัญหาสุขภาพด้วยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ อย่าถามคุณค่า ไม่ต้องกลัวนะคะ การใช้เงินเป็นช่วงชีวิตที่ควรใช้เงินเพื่อตัวเอง ถ้าไม่ใจกว้างกับตัวเองหน่อย สุดท้าย เมื่อคุณจากไปเงินก็ไม่ได้ไปด้วย และการไม่ทวงบุญคุณคน คนเรานะคะ เมื่อแก่ตัวไปแล้ว อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาพูดตลอดเวลา คุณเคยช่วยเหลือใคร คนอื่นทำดีกับคุณไหม ก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะ คุณแค่รู้เพียงว่าตัวคุณเนี่ยเป็นยังไงก็พอแล้ว เช่นถ้าลูกขอให้คุณไปช่วยดูแลหลาน ก็อย่าหงุดหงิดทั้งวันแล้วบ่นต่อหน้าหลานว่าลำบาก ถ้าตัวคุณอยากทำก็ทำ ถ้าไม่เต็มใจที่จะทำ ก็เพียงหาข้ออ้าง หาวิธีปฏิเสธก็พอค่ะ การมีสุขภาพที่ดีและร่างกายก็แข็งแรงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ยิ่งแก่ตัวยิ่งสำคัญเพียงแค่สุขภาพแข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอ เดินได้เองเมื่ออายุมากขึ้นก็ต้องรักษาร่างกาย รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองให้มากขึ้น สนใจเรื่องของผู้อื่นให้น้อยลง ออกกำลังกายและเรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพที่ถูกวิธีค่ะ การอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ คนเราเมื่อแก่ตัวลงก็ยังต้องพึ่งตัวเอง ลูกๆไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป ห้ามเอาความหวังที่จะให้ลูกดูแลเราตอนแก่ตัวไปเนี่ยฝากไว้กับเขา ลูกๆก็มีงาน ที่เขาเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบ ก็เปรียบเสมือนไปเพิ่มความกดดันให้แก่พวกเขา คุณไปอยู่กับลูกก็มักจะพูดเรื่องที่ไม่ควรพูด ทำให้ไม่มีความสุข สู้อยู่ที่บ้านของคุณเองใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เรียบง่าย ไปในแต่ละวันด้วยเงินเก็บของคุณเอง ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว อย่าแบ่งสมบัติให้ลูกเร็วเกินไปจำไว้ ของพ่อของแม่ยังไงก็เป็นของลูก แต่ของลูกยังไงก็ไม่ใช่ของพ่อแม่ เมื่อถึงเวลาคุณแบเงินของเงินลูก ก็จะรู้ว่ามันยากแค่ไหนเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับสาระดีๆในวันนี้ไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ